สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
จากนครปฐมที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เราจะไปสุขกันต่อที่กาญจนบุรี
คนขับรถค่าโดยสารกี่อับจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกขอรับ แม่พลอยมีบุญคุณช่วยเหลือครอบครัวผมมาตลอดผมไม่คิดตังค์หรอกขอรับ
ข้าทำอย่างนั้นได้อย่างไรบอกมาเถอะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกขอรับแม่พลอย
ไม่เป็นไรหรอกนะ รับไว้เถอะนะ
ขอบพระคุณขอรับ แม่พลอยช่างมีน้ำใจงามยิ่งนัก
เมืองมาริการศ124ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีบนพื้นที่60ไร่ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจำลองวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ช่วงหลังจากมีการประกาศเลิกทาสเกิดขึ้นภายในจะประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมและบ้านเรือนที่ถูกสรรสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้เข้าชมได้รู้สึกซาบซึ้งถึงภาพในอดีตอันงดงามของสังคมไทยผู้ที่มาท่องเที่ยวสามารถแต่งชุดไทยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในยุคสมัยนั้นได้อีกด้วย สวัสดีจ้าใครอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ขายกล้วยทอดอยู่เจ้าค่ะ
อ๋อน่าทานมากเลยจ้าใครยังไงจ๊ะ
1 ชิ้น 1 สตางค์เจ้าค่ะ
ถ้าซื้อมากกว่านี้ลดให้ไหมจ๊ะ
แน่นอนจ้ะ2 ชิ้น 2 สตางค์3 ชิ้น 3 สตางค์นี่ลดให้พิเศษสุดๆเลยนะจ๊ะ
แม่ค้าใจดีจังเลยนะ <laughs> ลดให้เยอะเชียว ว่าแต่ หน้าแม่ค้าเนี่ย คุณจังเลยนะ เราเคยเจอกันหรือเปล่าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเอียนจ้ะ
เหมือนในเรื่องพระยาสีหโยธินเหรอจ๊ะ
Yes ใช่แล้วจ้ะ
เอ้าแล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะจ๊ะ
ก็ตั้งแต่พระพุทธเจ้าหลวงทรงประกาศเลิกทาสแล้วเนี่ย เย็นก็เอาเงินที่เก็บได้มาเปิดร้านขายกล้วยทอดไงจ๊ะ
อ๋อแล้วขายดีไหมจ๊ะ
ดีมากเลยจ้ะ หมดไปตั้ง3 เครือแน่
สามเครือเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นี่คือขายหมดใช่ไหมจ๊ะ
พอดีเรือขนกล้วยเนี่ยมันล่มกลางน้ำก็เลยหมดไปตั้ง3 เครือจ้ะ
อืมแม่ค้านี้นอกจากสวยแล้วยังตลกอีกนะจ๊ะ <laughs> ขอหนึ่งถุงจ้ะเดี๋ยววันหลังดิฉันมาอุดหนุนอีกนะจ๊ะ
จ้าคำสมิดา
คำซาฮัมนิดานี่แปลอะไรเหรอจ๊ะ ภาษาไม่คุ้นจังเลย อันนี้เซล
เซล
ไปเถอะจ้ะ
เฉาก๊วยจ้าเฉาก๊วยดำดำเหนียวเหนียวจ้า
ตรงนี้จ้าตรงนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณนายจะรับเฉาก๊วยกี่ถ้วยจ๊ะ
ขอหนึ่งถ้วยจ้าเย็นไหมจ๊ะ
เย็นจ้า อึ๊บ
หืม
เลอะไปหน่อย ขอโทษทีจ้ะ
อ้าวว่าแต่ พ่อค้าทำไมต้องเอาอันนี้มาขายเฉาก๊วยด้วยล่ะจ๊ะอันนี้คืออะไรอะจ๊ะ
โอ้ อันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าขวานจ้า ข้าเนี่ยเอาไว้สู้รบกับศัตรูยามศึกสงครามไง
ฮะ พ่อค้าไป รบข้าศึกมาด้วยเหรอจ๊ะ
เห็นทีข้าต้องเปิดเผยตัวซะแล้วล่ะสิ อันตัวข้านี้เนี่ยมีชื่อว่า นายทองเหม็น นักรบแห่งบ้านบางระจันจันจันบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน 12
น้ำกระนองนองตำเลิง ชายทั้งหลายชายหญิงอะไรวะให้ออกมาเล่นน้ำกันเถอะลอยลอยกระทงลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาเต้นไม่ใช่มันไม่ใช่เทศกาลลอยกระทง
ความจริงแล้วเนี่ยท่านเป็นต้องขี่ควายไม่ใช่เหรอจ๊ะแล้วควายของท่านอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ควายของข้าตอนนี้เนี่ยนะ กำลังทำสปาเท้าอยู่เพราะว่าเท้ามันเนี่ย เดินไปบ่อยแล้วเดินไปในทุ่งนาร้อนๆเป็นอากาศแล้งมันเจ็บเท้ามากมันก็เลยไปสปาเท้านิดหนึ่ง <laughs> ตกลงจะกินไหมเฉาก๊วยเนี่ย
ทานจ้ะทานจ้ะเอาหนึ่งถ้วยจ้ะ เร็วๆสิจ๊ะ
เอา
ทำเป็นปะเนี่ย
นี่เลยเอาถ้วยนี้ไปเลย
คืออะไรจ๊ะ
ทำไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับสาวสวยอย่างท่านเลย
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
จ้า
สำหรับเฉาก๊วย ไปจ้ะ
เดี๋ยวต้องเอาพายมาให้ข้าด้วยสิจ๊ะ
ไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวค่ะ คุณนาย คุณนายทำอย่างนี้เนี่ยแล้วข้าจะเอาพายที่ไหนล่ะ
ไปดีกว่า
ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก AIS CG Advance รูปทรงของพระปฐมเจดีย์มีลักษณะคล้ายสิ่งใด พิมพ์ J1 พานทองคว่ำพิมพ์ J2 ระฆังคว่ำส่ง SMS คำตอบมาได้ที่ 4141666 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และที่เว็บไซต์ www.journeytheseries.com
ชมวิวเสร็จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ว่าเราไปทำบุญกันดีกว่าดีไหม
ดีค่ะ
จะได้แบบล้างซวยหน่อยหลับ
ใกล้ไปไหมอะ
โอเคโอเคสวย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 
จริงเหรอคะ พี่ป๋อโกหกปะเนี่ย
ฮะ
ว่าแต่ติช่าไปไหนอะคะ
นั่นสิ ติช่าไปไหนอะเฮ้ยหรือว่าติช่าจะหลง
คัดสี่เทคหนึ่ง
แย่งกันค่ะ
จะดีเหรอ
โอ้ยรักกูมาก
อ๋อเดี๋ยวออกรายการที่นี่นะ Journey The Series ไม่ใช่ Journey รายการ Journey The Series
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย